ตึ๊ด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  Poppy Playtime วันนี้มันเกิดหนู Happy Birthday ด้วยนะครับ เสียงดังไปไหม Poppy Playtime โอเคมาเล่นเลยละกัน Chapter 2 Yes Lord Last checkpoint โอ้ทำไมเกมกระตุก นี่ไงตอนจบฉากที่แล้วเราเข้ามาเหมือนที่มันแบบคล้ายๆโรงแรมอะไรอย่างงี้เนาะ สนุกไหมครับยังไม่ได้เล่นเลยครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะทุกคน หุ้ย อ๋อตอนนี้มันไปไม่ได้แล้วมันเหมือนเป็นแบบว่า โรงแรมหรืออะไรสักอย่างมันมีของกั้นทางตรงนี้ไว้อะ อันนี้เรากลับมาเหมือนในโรงงานแล้วนะ นี่ไงอีฮักกี้ นี่น้องไดโนเสาร์อะไรไม่รู้ อะไร บันได ล็อกอันนี้ B9 เป็นอะไรไม่รู้อ้าวเข้าไม่ได้ทั้งคู่ เฮ้ยอีฮักกี้มันกอดแบบตัว เมื่อกี้เสียงใครอ่ะ โอ้โหมีหลายทางซะด้วยเอ๊ะอันนั้นอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ เป็นน้องหุ่นยนต์ มีเลือดด้วยนี่นาเพิ่งสังเกตแล้วน้องเลือดหุ่นยนต์กูเลือดสาด ตรงไหนอ่ะ มันมีทาง3ทางนะ นี่ห้องนี้อะไรเอ่ยอีเรียสลุดวิกถ้าจะเป็นเจ้าของห้องเจ้าของปะ
Keep going.
Keep going มันบอกว่า ให้ตรงต่อไปแต่ว่าห้องนี้เรายังไม่ได้เข้าเราขอเข้าห้องนี้ก่อน ฮะแม่งล็อก <laughs> ต้องไปทางนี้เนาะ ตอกแตกตอกแตกตอก เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เราขึ้นไงอะ มันบอกว่าให้ keep going แต่กูไปไม่ได้ เฮ้ย เอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะขึ้นได้เลยนะ เอ้ยบันไดนี้ได้เลยมานี่เลย ขุดขึ้นไปอย่างเงี้ยแม่งจับตั้งตรงไม่ได้อุ้ยตรงนี้มีซากศพไดโนเสาร์นอนตายอยู่ตัวหนึ่งนี้ press here ฮะ
Does someone need a hug?
พูดอะไรวะ
Give me a big squeeze. I promise I won't bite.
Please I promise I won't daddy. มันพูดอะไรไม่รู้นะฟังไม่ออก ตรงนี้มีถังน้ำกั้นอยู่ เราอาจจะเข้าจากตรงนี้ได้ ใช่ไหม หรือว่าเราต้องดึงอันนี้ ไม่นะ ถ้าจะต้องเข้าจากตรงนี้นะ เอ้ยจริงด้วย โอ้ว้าว นี่อะไรอ่ะ ปึ๊บ กุญแจ คีย์ดอกไม้ กุญแจดอกไม้ อ๋อ เราต้องไปเข้าห้องนั้นแน่ๆเลย เราได้กุญแจมาแล้ว เยี่ยมเลยนะ นี่ไง เปิดได้แล้ว นี่ มันมีต้นดอกไม้เหลืองๆทำท่าอย่างนี้อยู่ <laughs> มันคือจุดเริ่มต้น ไอ้นี่อ่ะเก็บได้ไหม มีน้องเสืออยู่ น้องหมา ตัวเชี่ยอะไรสักอย่างอ่ะ ไอ้ที่เราเอาไปทำคราวที่แล้วอ่ะ ที่เอาไปวางในเครื่อง ปึ๊บ อันนี้บันไดนี้ได้ชัวร์ เห็นแล้วมันมีรอยมือ กูเข้าท่ออีกแล้วเหรอ กูเข้าท่ออีกแล้วเหรอ อ๋อ เก็บได้แค่ตุ๊กตาสีทอง โอเค ว่าจะเก็บไปทำไมอ่ะ โอ้ ออกมาข้างนอกได้แล้วนะ ปึ๊บ อุ๊ย เจอฮักกี้ โอ้
Oh, sorry. I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here.
อ๋อ เขาบอกว่า โทษทีไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ตกใจ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่ เปิดพลังงาน โอเค ขอบคุณมาก ถ้าอยากเปิดพลังงานก็ให้แต่ตรงนี้นะ ประมาณนั้น ว่าแต่อีหนูนี่มันเป็นใคร ตรงนี้เหรอ ถึงไหม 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 เฮ้ย ถึง นี่ไง ตุ๊ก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 
<clears throat> I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long.
โอ
Thank you.
้
I'd like to pay you back. There's a train station nearby. It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here.
อ๋อ เขาบอกว่าใกล้ๆนี้จะมี สถานี รถ
As soon as you get on up here. <laughs>
มึงพูดจบแล้วใช่ไหมเมื่อกี้มาบอกว่าขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยฉันนะฉันติดตรงนี้มานานแล้วนะ
Come on.
ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวฉันจะชดใช้ให้เธอทีหลังแล้ว ก็
While I'm still a doll.
มึงหยุดพูดกันอีเวน <laughs> มันบอกว่าเดี๋ยวเราจะชดใช้ให้ทีหลังนะใกล้ๆนี้มีสถานีรถไฟ ซึ่งที่นั่นเนี่ยเราน่าจะสามารถหนีออก ไปจากที่นี่ได้นะ
Don't you want to come with me? You're making me sad.
เอ้ยเดี๋ยวกูตามไปมันบอกว่าเนี่ยจะตามฉันมาใช่ไหมอย่าปล่อยฉันเสียใจนะ โอเค พี่ขึ้นมาแล้วป๊อปปี้
Hey, I'm up here. I see you.
อะไร
<laughs> I should be able to follow you through the vents. This way.
ทางนี้ มันบอกว่าให้เราตามมาทางนี้นะ อ๋อเดี๋ยวอีหนู อ๋อนี่ไงทางนี้มันเปิดแล้วโอเคให้เราไปทางนี้ มันบอกว่ามันจะเดินไปตามท่อนะให้เราตามมันมา อู้ตายได้เลยนะ ตายได้เลย <laughs> มันตายได้เลยนะกูว่าแล้ว ตรงเนี้ยโคตรยากอันนี้พูดจริง วงว่าได้ทำ mechanic ให้มันแบบว่าไอ้นี่เหรอโดดง่ายอ่ะ วู้ฮู้เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปตรงนี้ ป๊อปปี้มึงหลอนมากเอาจริงมึงน่ากลัวกว่าอีฮักกี้ ดีเซิร์ต
Listen, I'm going to need you to trust me.
โอ้ยป๊อปปี้โดนดึงไปแล้วเมื่อกี้ป๊อปปี้บอกฟังนะฉันอยากจะให้เธอเชื่อใจแล้วก็โดนดึงแดกหายไปเลย
Okay.
ป๊อปปี้ พี่ไม่ได้ทิ้งหนูแต่หนูทิ้งพี่ แล้วพี่ต้องไปยังไงป๊อปปี้ น่าจะต้องลงมาในนี้แหละ มันลงมาแล้ว โอ้ โอ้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 ทางนี้ทางนี้ โอ้มันเป็นสไลเดอร์นี่นะอีเดียต สู่ความเวิ้งว้าง หายตรงนี้ต้องมาไอ้นี่แล้วสวิตไฟมีปูรักจ้า อ๋อห้ามโดนเหรอ ตอนนี้คือห้ามโดนเหรอหรือไง เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ย อย่างนี้เหรอ อ้าว ทำไงอ่ะ <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง ได้แล้วได้แล้วเอ้ย เรียบร้อยไปดี ว่าแต่อะไรมันเปิดวะ อ๋อนี่ไง นี้ใช่ไหม ทางนู้นยังไม่เปิด โอเค ที่นี่มาเอ้ยโหลดผีแน่นอนมึงกระตุกอย่างนี้
A new playmate!
มือกู
It's
มามือกู
so
โอ้ my god โอ้
love.
my god
Isn't this exciting, Poppy?
เอาป๊อปปี้
Very exciting, Mommy.
เอาป๊อปปี้ขึ้นมาเอามือกูด้วย
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working.
ไม่ได้ฟังแต่แรกเลยงงว่ามันพูดว่าอะไร
It will be just like old times. And if you win all 3 games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy.
มันเป็นคุณแม่เหรอ
Oh, you're going to have so much fun.
มันเรียกตัวเองว่ามัมมี่อ่ะ
Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
แล้วมึงห้อยหัวลงมาโอ้โห
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your inside
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรอะไรมึงอะไร
while you're still alive.
มึงอะไร ตีหน้า ตีเลย ไปไหน เอามือกูไปไหนอะ อ๋ออย่างดีที่มันเปิดให้ เอามือกูไปนะ มาเปิดประตู แม่ขายาว ที่เล่นเกมอะไรเกมชื่อ Poppy Playtime ครับผม เที่ยวไงเข้ามาเสียงหัวเราะหลอนเชียว <laughs> สวัสดีน้องหญิงด้วยนะ นี่อะไรเอ่ย Game Station ไม่ให้เราทำอะไร เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรอะ ไม่น่าไว้ใจ นี่ยังเปิดไม่ได้ มันคืออันไหนเอ่ยที่มันเปิดแล้ว ยังเปิดไม่ได้ เข้าไปไม่ได้ด้วยมันต้องมีแขนขวาก่อนแน่เลย เฮ้ยอ๋อไอ้น้องที่มันตายตอนแรกจำได้เลยคนนี้น้องตุ๊กตาตัวแรกอันนี้ฮักกี้ อันนี้หรอ Musical Memory นี่หรือเปล่าเฮ้ยจริงด้วยนี่ไงมีทางลงมา วู้ฮู้ Let's Party อุ้ย น้องกระต่ายในรูปนี่นะ โอ้ ทางนี้ ไปไม่ได้น่าจะต้องทางนี้แหละ นี่มีบันไดเรามาถึงขั้นเดินเข้าใต้ดินแล้วนะทุกคน ไปฮะ อุ้ยอย่างมืดอะ นี่อะไรเนี่ย รถถังมือ น้ำ ตรงนี้ ปึ๊บสับนี่ไงเปิดไฟ นี่กดสวิตช์อันนี้ อะไรอะ ใส่เม็ดโฟมลงไป ใส่เม็ดโฟมลงไปให้เต็ม ยังไงต่อ หลอมละลายโฟมกลายเป็นโฟมแบบ เหลว ปึ๊บ ขั้นตอนต่อไปพ่นโฟมออกมา กดอีกหนึ่งที มันยังพ่นไม่หมด กดอีก ยังไม่หมดอีก มันยังไม่หมดหรือเปล่า <laughs> อ๋อท่อมันไอ้นี่อยู่ปะ ท่อมันบิดอยู่อ๋อเราต้องต่อให้ท่อไปตรงนู้นโอเคโอเค กูโง่เองแหละ เออนี่ไงท่อตรงแล้วนึกว่าต้องปล่อยโฟมออกมา อันนี้คือเดินเครื่องให้โฟมไปในท่อ ฮึบ นี่ครับสูบโฟมเข้าไปเข้าท่อไปแล้วตอนนี้เข้าไปที่ไอตัวตรงกลางนั้น ท่อก็ไหลลงมาตรงนี้นะครับเข้ามาสู่เครื่องพิมพ์มือ ปั๊บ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 ตอนนี้เครื่องกำลังทำงาน ปั๊มมือออกมา ผลิตได้มือแบบต้นแบบมาแล้วตอนนี้กำลังไหลเข้ามาสู่เครื่องตรงนี้นะฮะ แกรก เขาบอกว่าไม่มีสีอยู่ในเครื่องเราต้องขึ้นไปทำอะไรข้างบนหรือเปล่านะ อาจจะใช่ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะต้องขึ้นไปข้างบนนะ นี่มีอะไรหรือเปล่า รู้สึกว่าจะมีอะไร นี่ไง มีรูปปั้นทองคำ ปึ๊บ เติมสี ตอนนี้เราได้มือเขียวเอาไว้รูปตูดแมวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปขั้นตอนอะไรไม่รู้หน้าตาเหมือนรถถัง ขั้นตอนต่อไปคือ อ๋อเลื่อนออกมา <laughs> แค่นี้ วู้ฮู้มือใหม่สีเขียววู้ฮู้ ยังไงต่อประตูนี้กระต่ายหน้าเหมือนกระต่ายเมากัญชาทุกคนหน้าเหมือนกระต่ายเมากัญชา
I know when your birthday is. June 28th.
ตรงนี้มีอะไร อะไรอ่ะ Playtime
Welcome to Musical Memory.
โอ้ต้อง
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
<laughs> มันไหลลงมาแล้ว อุ้ยกระต่ายอุ้ยน่าอยากหลอน
It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
ไม่ เฮ้ยอย่าลงมา <laughs>
Oh, that's the dinner bell. Good luck.
กระต่ายกัญชาทำร้ายพี่ ทำไงต่ออ่ะ อะไรขึ้นแล้ว อยู่นี่ไง
Yellow.
Yellow yellow yellow
Yellow. Red. Blue, Omega, blue, Revenant, turquoise, G, Y, J, Y, Burgundy, smiley face, G, burgundy, snow, burgundy, blue, blue, G, red, turquoise, Menda.
กูรู้ว่าต้องกดอันนี้แน่นอนอะไอเวน มึงเริ่มรวนแล้วใครจะมากดฉัน
Oh, it broke. That's no fun. For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train.
อะไรจะทำอะไร
Look up. Take it.
ให้อะไรมา ให้การ์ดมา โอ้ Train code โอเค ขอบคุณครับ
Mommy was hoping the game could last a little longer.
ให้เราไปทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลย
It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you.
เวียนหัวแทนแล้ว โอเค โอ้ย เมื่อกี้ขึ้นลุ้นตาแตก โอ้ โอ้โอ้